สำหรับใครที่อยู่คอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่จำกัดไม่สะดวกที่จะซื้อน้ำมาเป็นแพ็คๆหรือต้องการชงน้ำร้อนดื่มโดยไม่เสียเวลารอน้ำร้อนเดือดเป็นนาทีนาทีเนี่ยวันนี้ผมไอจาก AiiT จะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Philips RO ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ เครื่องกรองน้ำที่มาพร้อมกับระบบการทำความร้อน สี่ ระดับ ไม่จำเป็นต้องเรียกช่างมาติดตั้ง เพราะเพียงแค่เราเสียบปลั๊กเติมน้ำก็พร้อมใช้งานทันทีครับ ไปรับชมรีวิวกัน เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า Philips RO ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้มีดียังไง อันดับแรกนะครับ เขาเป็นเครื่องกรองน้ำที่มาพร้อมกับระบบ All in One RO ครับ ที่จะมาช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนในน้ำประปาให้สะอาดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียไวรัสโลหะหนักยาฆ่าแมลงคลอรีน และสารอันตรายกว่า หนึ่งร้อย ชนิดเนี่ยถูกกำจัดสิ้นในเครื่องกรองน้ำตัวนี้ ด้วยไส้กรองที่ออกแบบให้มีชั้นฟิลเตอร์ ห้า ชั้นเรียงกันตั้งแต่ไส้กรอง พี พี ไส้กรองคาร์บอน ไส้กรอง พี พี ไส้กรอง RO และไส้กรองคาร์บอน ที่ทำงานร่วมกับรังสี ยู วี ภายใน เพื่อทำลายแบคทีเรียต่างๆ ทำให้ฟิลเตอร์มีอายุการใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สิบสอง เดือน หรือคือ หนึ่ง ปีนั่นเอง พร้อมช่วยลดความกระด้างของน้ำและลด วี โอ ซี สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย ที่เราสามารถถอดเปลี่ยนเองได้ไม่ต้องพึ่งช่าง ซึ่งทาง Philips Water เองก็จะมีการ support ในเรื่องของไส้กรองของ Philips RO Dispenser ตัวนี้เป็นระยะเวลายาวนานถึง สิบ ปีเลยครับ การใช้งานของเราระยะยาวหายห่วงแน่นอน มีเปลี่ยนไส้กรองได้ทุกปีตลอดการใช้งานครับส่วนแท้งใส่น้ำของ Philips RO Dispenser ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะอยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่อง สามารถจุน้ำได้สูงสุดถึง สี่ ลิตรเลยครับ และการทำงานของ Philips RO Dispenser ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เรานำแท้งน้ำมาใส่ปุ๊บเนี่ยเขาจะกรองน้ำเข้าไปที่ตัวเครื่องทีละ หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเขากดน้ำกดชงชากดชงกาแฟอะไรก็ตามเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะทำการดูดน้ำจากแทงน้ำเข้าไปที่ตัวเครื่องอัตโนมัติเอง เราไม่จำเป็นต้องกดอะไรเพิ่มเลยครับ ซึ่งปุ่มคำสั่งต่างๆตัวนี้คือเป็นคำสั่งเวลาที่เราใช้ในการกดน้ำปรับอุณหภูมิทั่วไปเท่านั้นเลยครับ ถือว่าเป็นตัวเครื่องที่มีการใช้งานได้ง่ายมากๆ และไม่ต้องให้ช่างมาทำอะไรเลย ไส้กรองแล้วก็เปลี่ยนเองได้ น้ำเราก็ไปกดเติมมาใส่แทงเองได้ ทุกอย่างทำเองได้หมดเลยครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เรียกได้ว่ามีความสะดวกในการใช้งานมากๆ และปุ่มการสั่งงานต่างๆของ Philips RO Dispenser ADD หกเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ ทุกปุ่มในการใช้งานจะเป็นแบบแตะสัมผัสครับ โดยปุ่มการสั่งการจะมีการแบ่งคำสั่งซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนครับสำหรับฝั่งขวาจะเป็นคำสั่งปริมาณน้ำที่เราจะกดที่มีให้เราเลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อยสิบ มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร และ ห้าร้อย มิลลิลิตร เพื่อความสะดวกของแก้วแต่ละไซส์หรือขวดแต่ละไซส์ที่เรามีอยู่นั่นเอง ส่วนปุ่มทางด้านซ้ายมือจะเป็นคำสั่งปรับอุณหภูมิน้ำที่เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่น้ำในอุณหภูมิห้องหรือ สี่สิบห้า องศา แปดสิบห้า องศา และ เก้าสิบ องศา ทั้งหมดนี้จะใช้ระยะเวลาในการปรับอุณหภูมิของตัวน้ำเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้น ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยครับ หากใครจะนำมาชงชา ชงกาแฟหรือใช้ในการทำอาหารเนี่ย ก็สามารถกดปรับอุณหภูมิของตัวน้ำให้ตรงกับรูปแบบในการใช้งานของเราได้ทันท่วงที ส่วนปุ่มตรงกลางจะมีคำสั่ง Security Lock ที่จะช่วยไม่ให้คนในบ้านหรือเด็กๆมาเผลอกดโดน และน้ำไหลออกมา ค่อนข้างเป็นปุ่มที่มีประโยชน์สำหรับบ้านที่มีผู้ใหญ่และเด็กน้อยมากๆ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่ม Customize ที่เราสามารถเซตค่าประจำการใช้งานของเราได้ ว่ากดน้ำปริมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิแค่ไหน ตั้งค่าผ่านปุ่ม Customize ได้เลย และเมื่อเราได้ค่าอุณหภูมิและปริมาณน้ำที่เราต้องการแล้ว เราก็แตะที่แป้นวงกลมด้านล่างเพื่อใช้ในการกดน้ำได้ทันทีครับ ซึ่งความดีงามของเขาเลยก็คือแป้นวงกลมตรงนี้รอบๆเขาจะมีไฟ อาร์ จี บี ที่ปรับสีเป็นสีสันต่างๆ ได้อย่างสวยงามตอนเปิดเครื่อง และตอนที่เรากดน้ำก็ตามก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นมาเป็นสีฟ้า สวยงามล้ำสมัยให้บ้านของเรา smart มากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับไอคอนต่างๆ และการแสดงผล แอล อี ดี หน้าจอต่างๆ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการบอกถึงอุณหภูมิของน้ำณเวลานั้นอยู่ตรงกลาง ไอคอนมุมขวาบนจะเป็นไฟแสดงสถานะไส้กรอง สีฟ้าคือปกติสีม่วงคุณภาพลดลงต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และสีแดงไส้กรองใกล้หมดอายุใช้งานได้ไม่เกิน เจ็ด วัน ส่วนไอคอนมุมซ้ายบนจะแสดงสถานะของการฆ่าเชื้อด้วยไฟ ยู วี แอล อี ดี และไอคอนมุมขวาล่างจะเป็นสถานะของการกรองน้ำ ไอคอนสุดท้ายมุมซ้ายล่างจะบอกถึงสถานะที่เราต้องไปเติมน้ำในตัวแท้งครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถที่เราจะได้จากเครื่องกรองน้ำ Philips RO Dispenser เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ เครื่องนี้ ความสะดวกในบ้านเรามากขึ้น ไม่ต้องเดินท่อ ไม่ต้องเรียกช่างมาติดตั้ง แค่วางเติมน้ำในแท้ง เสียบปลั๊ก พร้อมใช้งาน นี่คือสิ่งที่เราจะได้ในด้านของความสะดวก และความรวดเร็วในการใช้งาน จะวางตรงไหนของบ้านก็ได้ตามที่เราชอบ หากใครที่สนใจ Philips RO Dispenser เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ เขามีราคาจำหน่ายณปัจจุบันไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแล้ว และไส้กรองก็มีการ support เป็นระยะเวลายาวนาน สิบ ปี หายห่วงสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำใช้งานระยะยาวและกังวลว่าไส้กรองจะซื้อมาแพงไหมหายากหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับ ทาง Philips เขามี support ให้เราเรียบร้อยเลยครับสำหรับคลิปรีวิว Philips RO Dispenser เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ เครื่องกรองน้ำที่ผมใช้ณปัจจุบันและชอบเลยมาแบ่งปันขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสนใจอยากแลกเปลี่ยนคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ